วันนี้พามาดูลายหล่อนะครับลายหล่อของทางร้านนะครับที่เคยทำให้ลูกค้าไปนะครับก็ ตอนนี้นะครับทางร้านก็ปิดกิจการไปแล้วนะครับไม่ได้ทำแล้วนะครับก็ ปิดไปก็ปีกว่าๆแล้วนะครับก็พอดีมาค้นโต๊ะเก่าๆนะครับเจอลายหล่อพวกนี้มันเหลืออยู่นะครับตอนทีแรกก็กะว่าจะเอามาทำเล่นๆนะครับพอดีไม่มีเวลานะครับผม ก็เลย เอามาแบ่งปันกันนะครับตัวนี้ นี่ตัวอย่างนะครับแกะออกมาจากตัวนี้นะครับบางลายก็เหลือไม่กี่ชิ้นนะครับชิ้นสองชิ้นนะครับบางลายก็เหลือเยอะอยู่นะครับอย่างนี้นะครับผม อ่านี่ครับก็จะเป็นส่วนของ อ่าซุ้มบนกับซุ้มล่างนะครับแล้วก็จะมี อ่าห่วงนะครับ หูนะครับหูห่วงนะครับผม ก็จะมีรูปแบบ หูห่วงก็จะมีอยู่ สี่ห้า แบบประมาณนี้นะครับผมส่วนนี้ก็เป็นลายซุ้มบนนะครับผมก็ นะครับก็เหลืออยู่ ประมาณนี้นะครับผมก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับหรือลูกค้าเก่าๆนะครับที่ เคยใช้บริการนะครับเพราะว่าลายแบบเนี้ย อ่า บางร้านก็มีนะครับบางร้านก็ไม่มีนะครับผมลายหล่อนี่ก็จะต้องหาดูดีๆหน่อยบางร้านเขาก็รับมานะครับแล้วก็มาติดให้นะครับแต่บางร้าน ไม่มีนะครับทำขึ้นมาเองไม่ได้นะครับต้องเอาต้นแบบมันเป็นหล่อนะครับผมอันนี้นะครับ อ่า ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับสำหรับใครที่มีกรอบพระอยากเอาไปทำ ติดลายหล่อเงินนะครับอันนี้เป็นเงินแท้ๆนะครับ เป็นเงินแท้ๆผลิตมาจากเนี่ยเงินเม็ด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเอาไปหล่อมาให้เป็นรูปแบบนี้นะครับผม ก็อันนี้ผมขายในราคากรัมละหกสิบบาทนะครับผมกรัมละหกสิบบาทถ้าซื้อเยอะก็ลดให้ได้อยู่นะครับผม ก็ ราคาเงินเม็ดปัจจุบันนะครับก็ตกบาทละ เจ็ดแปดร้อย นะครับผมเงินเม็ดแบบนี้นะครับเงินเม็ดที่ยังไม่ได้แปรรูปนะครับตกบาทละ เจ็ดแปดร้อย นะครับตกกรัมละ อ่า สี่สิบกว่าบาทห้าสิบนะครับผมสี่สิบกว่าบาทห้าสิบนะครับซึ่งเราหล่อออกมาเป็นอย่างเงี้ยก็จะมีค่าหล่อค่า แต่งนะครับค่าขัดอะไรต่างๆนะครับก็จะตกอยู่กรัมละหกสิบบาทนะครับ นะครับ ถ้าเราซื้อเงินเม็ดอย่างเงี้ยนะครับก็มีขายตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับตกบาทละ หกเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดแปดร้อย นะครับผม แต่ถ้าเราอยากได้ ตัวเนี้ยครับ ลายสำเร็จไปเลยนะครับเอาไปติดนะครับก็ซื้อเอาได้เลยนะครับ ก็ ถ้าซื้อไปก็สามารถเอาไปให้ช่างเขาติดให้นะครับผมจะติดกรอบพระเงินนะครับผมช่าง ร้านที่เขาทำกรอบพระเงินนะครับก็เราเอาลายไปให้เขาติดให้นะครับผม หรือไม่ก็สามารถเอาไป ติดกับกรอบพระกันน้ำพลาสติกธรรมดานะครับแบบนี้นะครับก็เอาลายนี้ครับติดไปได้เลยนะครับ ติดไปแบบนี้นะครับ ติดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับใช้กาวอีพ็อกซี่ติดนะครับซึ่งก็มีคนทำอยู่ หลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับผมแบบนี้นะครับผม ก็แล้วแต่รูปทรงของพระนะครับ ส่วนลายอันนี้มันก็สามารถ กางเข้ากางออกได้นะครับมันก็มีความยืดหยุ่นอยู่นะครับผม ถ้ามันเล็กไปก็บีบเข้ามาถ้ามันใหญ่ก็ ออกนะครับผม ลาย พวกนี้นะครับมันปีกมันกางเข้ากางออกได้นะครับผมก็ให้ช่างเขาทำให้นะครับผม เห็นช่างพลาสติกเขาเอาไปติด กรอบพระกันน้ำพลาสติกนะครับแบบนี้นะครับใช้กาวอีพ็อกซี่ติดนะครับกาวใสนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวช่างให้ดูนะครับถ้าเป็นลาย สมมุติว่าลายตัวนี้นะครับ นี่ก็จะออกพระทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาลายอันนี้ก็ได้นะครับ ทรงพระเหรียญนะครับ นี่เป็นลายซุ้มล่างนะครับ ถ้าซุ้มบนก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่านี้ก็ สองจุดสอง กรัมนะครับผมก็ตกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมกรัมละหกสิบก็ตกหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าแล้วแต่น้ำหนักนะครับตามน้ำหนัก ถ้าเป็นลายแบบนี้ก็ หนึ่งจุดแปด นะครับก็ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับและตามน้ำหนักนะครับบางชิ้นก็จะมีน้ำหนักนะครับอย่าง อันนี้นะครับเหลืออยู่คู่เดียวนะครับผมนี่หนัก สองชิ้นนี้ก็ปาเข้าไป เก้าจุดแปด กรัมนะครับผมหนักอยู่นะครับ อย่างอันนี้ก็ตันๆเลยนะครับมันก็จะหนักนิดนึงนะครับ นี่ สองจุดห้า กรัมเฉพาะซุ้มบนนะครับ อ่านี่ครับอย่างชุดนี้ก็ นี่ ก็จะมี หูนะครับหูบนนะครับ หูห่วงนะครับ ก็สองกรัมกว่านะครับผม อันนี้ครับก็เอามาแบ่งปันกันนะครับผมก็ ใครสนใจหรืออยากซื้อไปเก็บหรือว่าอยากจะเอาไปให้ช่างเขาติด ทำกรอบพระแล้วก็ติดให้นะครับถ้าถ้าถ้าร้านเขามีก็เอาที่ร้านเขาเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็สามารถเอาตัวนี้ไปให้ช่างเขาติดให้ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับ อ่าบางลายก็ต้อง แต่งนิดนึงนะครับผมบางที อ่ามันก็จะมีส่วนเกินออกมานะครับที่เขาหล่อออกมาก็จะมีส่วนเกินออกมาก็ให้ช่างเขาแต่งให้ตะไบลบออกนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าบางอย่างก็อาจจะอย่างเช่นลายนี้นะครับอันนี้เป็นลายหัวมังกรนะครับผม อ่ามันไม่โฟกัสนะครับ ก็จะเป็นลายหัวมังกรนะครับ อันนี้ครับก็จะสังเกตว่าหนวดมันจะไม่มีนะครับเพราะว่าหล่อหล่อออกมาหนวดมันหล่อไม่ได้นะครับก็ต้องให้ช่างเขา เอาลวดนะครับมาทำหนวดมันนะครับผมเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับ ต้องทำหนวดให้มันนะครับเป็นลวดเส้นเล็กๆครับโค้งเข้ามานะครับช่างเขาทำได้นะครับผม อ่าเฉพาะลายหัวมังกรตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลาย พญาครุฑนะครับหัวพญาครุฑ นี่ครับนูนออกมาเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็น นะครับก็เป็นราหูนะครับนี่ กล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูใน Facebook นะครับส่วน ตัวอย่างก็ไปดูใน Facebook ผมนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ Facebook ส่วนตัวไว้ให้นะครับผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ว่าถ้าใส่กรอบเงินออกมาจะเป็นยังไงนะครับลายพวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเอาไปรมดำนะครับพอรมดำแล้วมันจะดูมีมิตินะครับ มีมิติตื้นลึกนะครับผมก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมลายพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับถ้าสนใจก็ลองติดต่อทาง Facebook ผมก็ได้นะครับผมก็ จะมีรูปแบบมีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะนะครับงานผลงานต่างๆที่ผมทำมาผมก็จะถ่ายลงไว้ ใน Facebook นะครับผมก็เอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับผม อันนี้ครับอันนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผม อ่ะหมดแล้วหมดเลยนะครับมี ลายซุ้มล่างซุ้มบนนะครับแล้วก็มี ในส่วนของหูนะครับหูห่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นลายเทพนมนะครับผมเดี๋ยวถ่ายชัดๆไว้ใน Facebook ให้ดูนะครับผม อ่าก็ถือว่าเรามาแบ่งปันกันนะครับว่ามีรูปแบบแบบนี้ด้วยนะครับก็จะเป็น แนวกรอบพระเงินนะครับผมกรอบพระลายหล่อนะครับเขาเรียกว่าลายหล่อนะครับ กรอบพระลายหล่อซึ่งงานพวกนี้จะขึ้นมือไม่ได้นะครับต้องลายหล่อนะครับหล่อออกมาก็จะมีมิติ นูนลึกนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ นี่ครับที่ผมทำไว้ทำให้ลูกค้าก็หลายชิ้นหลายแบบนะครับลองไปดูใน Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับ